สวัสดีค่ะ ดิฉันเมธาพร Subchalerm พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ แผนกไตเทียม โรงพยาบาลปทุมธานี วันนี้จะขอมาให้ข้อมูลในหัวข้อ การให้คำปรึกษาในการบำบัดทดแทนไตค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับไต ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญของเรากันก่อนนะคะ ไตมีสองข้างค่ะ ลักษณะคล้ายเมล็ดถั่ว อยู่ตรงบริเวณกระดูกสันหลัง ตรงบั้นเอวทำหน้าที่ทำความสะอาดเลือด โดยการกำจัดของเสีย และน้ำส่วนเกินออกทางปัสสาวะค่ะ หน้าที่ของไตมีหลายอย่างค่ะ กำจัดของเสียออกจากร่างกาย ควบคุมปริมาณน้ำ เกลือแร่ ความเป็นกรดด่างในเลือด สร้างเอนไซม์และฮอร์โมน เช่น อิริโทรโพอิติน เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดแดง ควบคุมความดันโลหิตสูง ช่วยให้กระดูกแข็งแรง โรคไตและสาเหตุของโรคไตเรามาทราบกันนะคะ โรคไตคือภาวะที่ไตทำงานผิดปกติ ทำให้มีการคั่งของเสียและน้ำในร่างกาย แบ่งออกเป็นสองชนิดค่ะ หนึ่ง โรคไตเฉียบพลัน อาจรักษาให้หายขาดได้ เช่นกรณีถูกฟันถูกแทง สูญเสียเลือดเสียน้ำอย่างเฉียบพลัน หากเรารักษาให้ทันท่วงที ไตก็จะกลับฟื้นคืนสภาพดังเดิมค่ะ สอง ไตวายเรื้อรัง รักษาไม่หาย แต่การรักษาจะช่วยชะลอความเสื่อมของไต ให้คงสภาพการทำงานได้คงเดิมค่ะ สาเหตุของโรคไตมีหลายอย่างนะคะ เช่น โรคไตวายเฉียบพลัน โรคไตวายเรื้อรัง โรคความผิดปกติของเนื้อเยื่อไต หรือโรคอื่นๆ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตค่ะ เคยสงสัยไหมคะ เมื่อไตเราหยุดทำงาน ผู้ป่วยจะมีอาการอย่างไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ เมื่อระดับของเสียในร่างกายเพิ่มมากขึ้น ผู้ป่วยจะมีอาการคันตามผิวหนัง เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน เราเรียกภาวะของเสียคั่งในร่างกายนี้ว่าภาวะยูรีเมียค่ะ เมื่อระดับน้ำในร่างกายเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยจะมีอาการบวม กดบุ๋ม หายใจเหนื่อย นอนราบไม่ได้ เมื่อระดับฮอร์โมนในร่างกายลดลง ผู้ป่วยจะมีภาวะซีด โรคกระดูก ไม่สามารถควบคุมความดันโลหิตได้ เมื่อเข้าสู่ภาวะโรคไตวายระยะสุดท้าย ผู้ป่วยต้องได้รับการบำบัดทดแทนไต โดยการล้างไตหรือปลูกถ่ายไตไปตลอดชีวิตค่ะ มิฉะนั้นผู้ป่วยจะได้รับภาวะแทรกซ้อนจากภาวะไตวาย ซึ่งอาจรุนแรง จนทำให้เสียชีวิตได้ เมื่อเรารู้จักไตและหน้าที่ของไตกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาคุยกันในหัวข้อการบำบัดทดแทนไต ซึ่งการบำบัดทดแทนไตคือกระบวนการที่ทำหน้าที่แทนไตที่ไม่ทำงานค่ะ มีด้วยกันสามทางเลือกนะคะ หนึ่ง การรักษาแบบประคับประคอง สอง การล้างไต ซึ่งมีสองอย่างค่ะ การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม และการล้างไตทางช่องท้อง สาม การผ่าตัดปลูกถ่ายไตค่ะ การรักษาแบบประคับประคอง เป็นการรักษาสำหรับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะที่สามและสี่ หรือผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้ายที่ไม่ต้องการล้างไต หรือฟอกเลือดไปตลอดชีวิตค่ะ คุณหมอจะให้ยาหลายชนิด เช่นยาขับฟอสเฟต ยาขับปัสสาวะ รวมถึงยาลดความเป็นกรดในเลือด และต้องควบคุมอาหารเพื่อชะลอความเสื่อมของไต เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนจากภาวะไตวาย เช่น คลื่นไส้ อาเจียน หรือน้ำท่วมปอดค่ะ การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม เป็นการนำเลือดออกจากตัวผู้ป่วยเข้าสู่เครื่องฟอกไตเทียม โดยการกำจัดของเสียและน้ำส่วนเกิน โดยผ่านตัวกรองแล้วคืนเลือดดีเข้าสู่ร่างกายผู้ป่วย หนึ่งสัปดาห์จะทำ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละ สี่ถึงห้า ชั่วโมง สามารถทำที่โรงพยาบาลหรือศูนย์ไตเทียมใกล้บ้านค่ะ ก่อนที่ผู้ป่วยจะนำเลือดเข้าสู่เครื่องฟอกไตเทียม ผู้ป่วยต้องมีการเตรียมเส้นเลือดก่อนนะคะ มีด้วยกันอยู่สองแบบค่ะ หนึ่ง แบบชั่วคราว คือการใส่อุปกรณ์ที่บริเวณเส้นเลือดใหญ่ที่ลำคอ จะใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยจำเป็นต้องฟอกเลือดทันทีค่ะ สอง คือการเตรียมเส้นเลือดแบบถาวร โดยการผ่าตัดต่อเส้นเลือดดำกับแดงบริเวณแขน หากในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถใช้เส้นเลือดของตนเองได้ คุณหมอจะใช้เส้นเลือดเทียมใส่แทนค่ะ การล้างไตทางหน้าท้องเป็นการใส่น้ำยาล้างไต หนึ่งถึงสอง ลิตร แช่ค้างไว้ในช่องท้อง สี่ถึงแปด ชั่วโมง เมื่อครบเวลาก็ปล่อยน้ำยาเก่าทิ้ง แล้วเติมน้ำยาใหม่เข้าไปแทนที่ แต่ก่อนอื่นคุณหมอจะต้องทำการผ่าตัดใส่สายล้างไตทางช่องท้อง เพื่อเป็นช่องทางออกของน้ำยาล้างไต การเปลี่ยนน้ำยาหนึ่งรอบจะใช้เวลาเพียง สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ก่อนถึงรอบต่อไป ผู้ป่วยสามารถใช้กิจวัตรประจำวันได้ตามปกติค่ะ เมื่อเรารู้จักวิธีการล้างไตทั้งสองวิธีแล้วนะคะ เรามาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของการล้างไตกันค่ะ ข้อดีของการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ข้อที่หนึ่ง ผู้ป่วยไม่ต้องทำเอง ทำโดยบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาล หรือศูนย์ฟอกไตเทียมใกล้บ้าน สอง เหมาะกับผู้ป่วยที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ หรือไม่มีผู้ดูแล สาม ประหยัดค่ายาควบคุมน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยเบาหวาน สี่ สามารถดึงน้ำและของเสียได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้น ห้า ไม่มีอุปกรณ์ สายท่อล้างไตติดตัว หก ไม่เสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนจากการล้างไตทางช่องท้อง เช่น การติดเชื้อ ข้อดีของการล้างไตทางช่องท้อง หนึ่ง สามารถทำเองได้ที่บ้าน ไม่ต้องลางาน หรือเสียเวลามาโรงพยาบาลบ่อยๆ สอง เหมาะกับผู้ป่วยที่สามารถดูแลตัวเองได้ ต้องไปโรงเรียน หรือต้องไปทำงาน สาม ประหยัดค่ายากระตุ้นเม็ดเลือดแดง สี่ สามารถดึงน้ำของเสียได้อย่างช้าๆต่อเนื่องทุกวัน ห้า ไม่มีสายส่งเลือดหรือเส้นเลือดเทียมติดตัว หก ไม่ต้องจำกัดน้ำและอาหารอย่างเคร่งครัด เจ็ด ไม่เสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนจากการฟอกเลือด เช่น สูญเสียเลือด เจ็บจากการแทงเข็ม ข้อเสียของการล้างไตทางช่องท้อง หนึ่ง ผู้ป่วยหรือญาติต้องทำเองที่บ้าน เสี่ยงต่อการติดเชื้อในช่องท้อง สอง ต้องค้างน้ำยาในช่องท้องตลอดเวลา สาม สูญเสียโปรตีนออกมากับน้ำยาล้างไต สี่ เสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนจากการใส่สายท่อล้างไต เช่น สายลอยหรือสายอุดตัน ห้า ไม่เหมาะกับผู้ป่วยที่มีปัญหาในช่องท้อง หก ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานอาจได้รับน้ำตาลจากน้ำยาเพิ่มขึ้น เจ็ด ต้องมีสายท่อล้างไตติดตัว นโยบายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช การล้างไตทางช่องท้องเป็นบริการแรกสำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีข้อห้ามทุกราย เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียมกัน มีคุณภาพชีวิตที่ดี ใกล้เคียงกับคนปกติทั่วไป การผ่าตัดปลูกถ่ายไต เป็นการผ่าตัดนำไตจากผู้บริจาคใส่เข้าไปในช่องเชิงกรานของผู้รับบริจาค แล้วเชื่อมต่อเข้ากับท่อไตเก่า โดยไม่นำไตเก่าออก คุณสมบัติสำหรับผู้ได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายไต อายุไม่เกิน หกสิบห้า ปี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ผลเลือดไม่มีการติดเชื้อไวรัส ไม่เป็นโรคที่อาจทำให้เกิดโรคไตวายซ้ำหลังการผ่าตัด เช่นโรคเอดส์
ผมชื่ออาทิตย์ภูลชัยนะครับ ปัจจุบันนี้ผมเป็นพนักงานประจำอยู่ที่บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตครับ ผมเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยมา สิบสอง ปีแล้วครับ แล้วปัจจุบันนี้นะครับผมก็รักษาด้วยการล้างไตทางช่องท้องอยู่ครับ ประมาณ แปด ปีแล้วครับ ยังไม่เคยติดเชื้อเลยครับ สามารถ บริหารจัดการเวลาได้ดีกว่าการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมครับ เพราะว่าอันนั้นทุกอย่างมันเหมือนจะต้องฟิกเป็นเวลาของเขา อย่างเช่น ฟอกเลือดสัปดาห์ สัปดาห์ละสองครั้ง อย่างพฤหัสวันอาทิตย์ ก็คือ เราก็ต้องล็อกไว้เลยพฤหัสอาทิตย์นี้เราไม่สามารถจะไปไหนได้เลยสำหรับการล้างไตทางช่องท้องนะครับ คือเราสามารถที่จะ ขยับเลื่อนเวลาได้ หรือว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถ จะทำตรงที่บ้านตรงนี้ได้จริงๆ เราก็สามารถเอาน้ำยาเนี่ย พกติดตัวได้ ไปทำนอกสถานที่ได้ ที่ที่สะอาดเพียงพอครับ มีอาการปวดหัวใช่ครับปวดหัวมากเลย พอใกล้ท้ายๆครับมันจะเริ่มแบบปวดหัวมาก
อืม
ใช่แล้วพอเสร็จมาแล้วแบบ คือแบบ สู้แบบสู้ไปเลยอ่ะ จนผมให้ฉายาเครื่องนี้ว่าเครื่องกระชากวิญญาณเลยอ่ะ เราทำให้สะอาด อ่าการติดเชื้อมันก็จะน้อยลงมันก็ใช่มันถ้าเราทำให้สะอาดทำให้ถูกต้องถูกวิธีการติดเชื้อก็จะน้อยลง ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับก็คือการล้างไตทางช่องท้องนะครับ
ค่ะ
สิ่งสำคัญของเขาอย่างหนึ่งก็คือแบ่งเวลา ให้เป็นแค่นั้นเอง
อืม
ใช่มันก็เลยจะไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
กับการใช้ชีวิตประจำวันอย่างถ้ามาทำงานอย่างเงี้ยผมก็จะใช้เวลาเที่ยง
อืม
หรือไม่ก็บ่ายโมงหลังจากเคลียร์งานเสร็จซึ่งก็ไม่ได้เกินเวลาที่เขากำหนดให้คือแปดชั่วโมงต้องคำนวณ เวลา
ค่ะ
คำนวณการเปลี่ยนน้ำยาของเรา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมันสามารถ manage เวลาได้ ผมก็จะมีทัศนคติอยู่อย่างหนึ่งว่าก็คือ คือเราจะมองว่าให้มันเหมือนการล้างไตเนี่ยมันเหมือนเป็นการปัสสาวะทุกคนจะต้องปัสสาวะหมด อ่าคนปกติอะ อาจจะไปปัสสาวะในห้องน้ำแต่เรามาปัสสาวะในห้อง อีกแบบหนึ่ง อาจจะใช้เวลามากกว่าเขาแค่นิดหน่อย อันนี้เป็นความคิดของผมสำหรับการล้างไตนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า ไม่ได้ต่างอะไรจากคนปกติครับ ติดเชื้อง่าย หรือตายไว หรือยุ่งยากขั้นตอนมากเงี้ยผมอยากจะบอกตรงนี้จากประสบการณ์จริงๆของผมแปดปีเลยนะครับ ไม่จริงเลยครับ สำหรับผมแล้วเนี่ย มัน มันค่อนข้างนะครับใกล้เคียงกับปกติ กว่าการฟอกเลือดที่ผมเคยผ่านมาซะอีกด้วยซ้ำครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้ที่ผมได้ทำฟอกเลือดเนี่ยโอ้โหชีวิตแบบว่าเหมือนติดคุกเลยครับแต่พอได้มา เปลี่ยนมาล้างไตทางช่องท้องเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอิสระมากครับ กิจวัตรประจำวันที่เราเคยคิดเคยอยากจะทำในช่วงอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ที่เราต้องไปฟอกเลือดตรงนั้นน่ะตอนนี้ผมกลับมาทำได้หมดทุกอย่างเลยครับเพราะว่าผมล้างไตทางช่องท้องแค่เรามีหลักการเดียวก็คือความสะอาดแล้วก็เรื่องเวลาแค่นั้นเองครับ
ฟอกไตต้องนอน ฟอกทิ้ง สี่ถึงหก ชั่วโมง ต้องรอเข้าคิวอีกประมาณชั่วโมง สองชั่วโมง กับฟอกเองที่บ้าน มันสะดวกกว่า ไม่ต้องไปกลับไปกลับโรงพยาบาล สวัสดีค่ะ ชื่อทิพวรรณสำริดนะคะ อายุ หกสิบเอ็ด ปีค่ะ ปัจจุบันเนี่ยนะคะ ป่วยเป็นโรคไตแล้วก็ล้างไตทางหน้าท้องมา เจ็ด ปีแล้วค่ะ ขัดห้องน้ำก็ได้ กวาดบ้านถูบ้านก็ได้ ทำสวนก็ได้ ทำกับข้าวก็ได้ ช-, ชีวิตดี อยู่ อยู่สุขสบาย ยังทำกับข้าวให้หลานกินให้ใครกินได้เลยค่ะ ตื่นมาเช้ากี่โมงก็แล้วแต่นะคะ จะเปลี่ยนน้ำยาเข้าออกก่อน สิบโมง สิบเอ็ดโมง เที่ยงอะไรก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่เราสะดวก ก็เปลี่ยนน้ำยารอบที่สอง ห้าโมง หกโมงก็เปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็เปลี่ยนน้ำยาอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ครบแล้วนะ ครบแล้ว <laughs> คือ คือเพลินนะ ฟอกเนี่ยนะ นั่งดูทีวี สุขกายสบายอารมณ์ เพลินค่ะ บอกว่าวันๆเนี่ยคำว่าเบื่อไม่มี ไม่เบื่อไม่เซ็ง ทีวีก็อยู่ในห้องก็ดูไป โอ้ สุขสบายค่ะ มีเงินใช้ <laughs> น้ำยาเราได้มาฟรี รัฐบาลให้ฟรี แต่พอเราล้างเสร็จแล้วนะ ล้างเสร็จแล้วถุงน้ำยา กับกล่องกระดาษ ถุงนอกถุงใน หนูเชื่อไหม ป้าขายได้หมดอะ ถุงน้ำยาถ้าเราเอาไปทิ้ง ถังขยะ รถขยะเก็บไป เขาก็เอาไปเผา นะคะ แต่ถ้าเราขายคนที่เข้ามารับซื้อ เขาเอาถุงน้ำยาเนี่ยนะคะ ถุงนอกถุงในเนี่ย เอาไปรียูส ทำกระเป๋า ซึ่งมีประโยชน์มากอีก ทุกคนถ้าทำตามคำแนะนำ ขั้นตอนที่หมอแนะนำ กินยาตามที่หมอให้มา ทุกคนก็จะมีความสุขดีค่ะ ล้างมาตั้งแต่ปี ห้าสี่ ถึงปี หกหนึ่ง เจ็ดปีเต็มๆ ไม่เคยติดเชื้อแม้แต่ครั้งเดียว เพราะเราดูแลทำตามที่หมอแนะนำ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ก็ขอบคุณสปสช.นะคะ ที่มีโครงการนี้ทุกคน มีสิทธิ์ที่จะ มีชีวิตอยู่ได้ค่ะไม่ว่ายากดีมีจนก็มีสิทธิ์เสมอ เท่ากันหมด
เรามาเตรียมสถานที่สำหรับใช้ล้างไตที่บ้านกันนะคะ สถานที่ที่ล้างไตที่บ้านควรเป็นห้องสะอาด ปิดมิดชิด ปิดประตู ปิดหน้าต่างทุกครั้งขณะเปลี่ยนน้ำยา ไม่เปิดพัดลมนะคะ หากมีแอร์ เปิดแอร์ทิ้งไว้ก่อนสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ควรมีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีสัตว์เลี้ยง อุปกรณ์ที่จะใช้ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำยา เก้าอี้ค่ะ ไว้สำหรับคนไข้ใช้นั่งเปลี่ยนถ่ายน้ำยา โต๊ะสำหรับวางอุปกรณ์ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำยา ถังขยะ ถังรองน้ำยา เสาน้ำเกลือ ตาชั่ง และถุงน้ำยาค่ะ เราจะใช้เวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำยา สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อครั้งค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หัวข้อการบำบัดทดแทนไตที่เราได้คุยกันในวันนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ในการตัดสินใจเลือกแผนการรักษาต่อไป ขอขอบคุณค่ะ